เนี่ยหลี่ เนี่ยหลี่
นี่คือวังทะเลทรายเหรอ ข้าไม่อยากจะเชื่อเลย นั่นข้าไม่ใช่เหรอ อะไรวะ ทำไมข้ามาปรากฏตัวที่นี่พร้อมกับตัวข้าในชาติก่อน นี่คือความฝันเหรอ สวัสดี นั่นแหละ คัมภีร์ปีศาจทั้งโลก เป็นแบบนี้นี่เอง วังทะเลทรายอยู่ที่นั่นเสมอ และไม่เคยมีอยู่จริง นี่เป็นแง่มุมที่มหัศจรรย์ของมิติเวลา คัมภีร์ปีศาจทั้งโลกของจริงดำรงอยู่ในมิติเวลาลวงตา ตอนนั้น ในตอนที่ข้าเจอคัมภีร์ปีศาจทั้งโลก มันแค่บังเอิญเจอกับม่านมิติเวลา เหมือนอย่างกวางมิติเวลา พวกมันอาจดำรงอยู่เพียงวินาทีเดียวเท่านั้นแล้วหายไปในครั้งต่อไป นี่คือความลึกซึ้งของมิติเวลา
กำแพงหายไปแล้ว มีกลิ่นอายของสมบัติเทพ ดูเหมือนโชคชะตาไม่ลิขิตให้เราได้รับมัน
ไม่จริง ข้าได้สมบัติเทพมาแล้ว
หืม เนี่ยหลี่ เจ้าได้สมบัติเทพเหรอ เจ้าเพิ่งหมดสติไป
เพราะว่าข้าเข้าใจความลึกซึ้งของกฎแห่งมิติเวลา สมบัติเทพที่ข้าได้รับคือคัมภีร์ปีศาจทั้งโลก
คัมภีร์ปีศาจทั้งโลกเหรอ ข้าไม่เห็นว่าเจ้าได้รับคัมภีร์ใดๆ
นั่นเพราะว่าคัมภีร์ปีศาจทั้งโลกดำรงอยู่ในมิติเวลา หลังจากเข้าใจความลึกซึ้งของกฎแห่งมิติเวลา มันสามารถเรียกออกมาได้ทุกเมื่อ
นี่คือคัมภีร์ปีศาจทั้งโลกเหรอ เจ้าทำมันได้
นี่คือสมบัติที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก
โอ้ ข้าไม่รู้เกี่ยวกับมันมากนัก
ในโลกนี้ สิ่งที่มีอานุภาพที่สุดคือมิติและเวลา เวลาสามารถเปลี่ยนทุกอย่างให้เป็นเถ้าถ่าน และมิติสามารถฉีกทุกอย่างออกจากกัน ด้วยคัมภีร์ปีศาจทั้งโลกเล่มนี้ เรามีทุนที่จะฝ่าฟันกับจักรพรรดิปราด ข้าครอบครองมันครั้งหนึ่ง แต่ข้าสูญเสียมันไป ไม่เคยหามันเจอเลยจนถึงวันนี้
แล้วคัมภีร์ปีศาจทั้งโลกใช้ยังไง
ท่านจะรู้ทีหลัง ไปรวมกับคนอื่นก่อนเถอะ
เนี่ยหลี่ ในที่สุดข้าก็เจอเจ้า ดูสิข้าได้อะไรมา
นี่คือหอกเทพมังกรแห่งความโกลาหล
เจ้ารู้จักมันหรอ ข้าถูกมันดึงดูดและเจอมันที่ปากปล่องภูเขาไฟ ตัวหอกมีพลังศักดิ์สิทธิ์จำนวนไม่สิ้นสุด และมันคล้ายกับกลิ่นอายของข้าอย่างที่สุด ข้ารู้สึกเหมือนมันเกิดมาสำหรับข้า
เยี่ยมไปเลย แล้วเจ้าล่ะ
ข้าได้ลูกแก้วคริสตัล ดูเหมือนว่ามันสามารถกระตุ้นการบ่มเพาะภายในร่างกายข้า
นี่น่าจะเป็นลูกแก้วคราม มันสามารถเพิ่มความเร็วการบ่มเพาะของเจ้าได้มหาศาล
ข้าได้ชิ้นส่วนเกราะภายใน
เกราะภายในเหรอ ตรงนี้ไม่เหมาะ ข้าจะช่วยเจ้าดูคืนนี้
เจ้ากลับกลายเป็นคนไม่ดีอีกแล้ว
ซือหยุน เจ้าได้อะไรมา
ข้าเจอสร้อยคอ มันบรรจุพลังศักดิ์สิทธิ์พายุเหมันที่แข็งแกร่งมาก สร้อยคอนี่สามารถยกระดับพลังวิชาอาคมทุกอย่างของข้าได้หลายเท่า
แล้วอันที่ข้าให้เจ้าที่สุสานล่ะ
มันหายไปแล้ว
เนี่ยหลี่ แล้วเจ้าล่ะ เจ้าเจอสมบัติอะไร
ข้าเหรอ
ว้าว
ที่นี่ที่ไหน จู่ๆเรามาลงเอยที่นี่ได้ยังไง นี่คือมิติเวลาอนันต์ มีวิชาลี้ลับนับล้านเก็บอยู่ที่นี่ ทุกวิชาลี้ลับที่ทรงอานุภาพที่สุดในโลกอยู่ที่นี่
มิติเวลาอนันต์หรอ
คัมภีร์วิชาลี้ลับนับล้านเหรอ เปลวไฟศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์ วิชาลี้ลับนี่สาบสูญไปนาน มันกล่าวได้ว่าในตอนที่บ่มเพาะมันจนจบ คนคนนั้นจะครอบครองพลังที่สามารถทำลายล้างโลก
ใช่แล้ว วิชาลี้ลับมากมายที่นี่หายสาบสูญไปจากโลกภายนอก
เนี่ยหลี่ สมบัติของเจ้ายิ่งใหญ่เกินไป ด้วยวิชาลี้ลับมากมาย เราจะสามารถบ่มเพาะพวกมันทั้งหมด อย่ากัดเกินกว่าที่เจ้าจะเคี้ยวได้ วิชาการบ่มเพาะที่เนี่ยหลี่คัดเลือกมาให้เราคือวิชาการบ่มเพาะระดับเทพ มันเพียงพอสำหรับเราที่จะบ่มเพาะวิชาเดียวไปชั่วชีวิต
คำกล่าวที่ว่าอย่ากัดเกินกว่าที่เจ้าจะเคี้ยวได้ นำมาใช้กับคัมภีร์ปีศาจทั้งโลกของข้าไม่ได้ เพราะว่ามันมีอีกหนึ่งความสามารถอันทรงพลังอย่างยิ่ง ซึ่งก็คือการปรับการไหลเวียนของเวลา
ปรับการไหลเวียนของเวลาเหรอ นั่นคืออะไร
ในขณะที่เราบ่มเพาะในมิติเวลาอันนั้นนี่ ไม่กี่ทศวรรษที่ใช้ไปที่นี่จะเท่ากับหนึ่งหรือสองชั่วโมงข้างนอก หากเจ้าสนใจ เจ้าสามารถบ่มเพาะวิชาลี้ลับทั้งหมดที่นี่ อะไรนะ
คัมภีร์ปีศาจทั้งโลกมีอานุภาพมาก
มันเป็นสมบัติที่มีอานุภาพมากที่สุดในโลก และมันสามารถแบ่งออกเป็นพื้นที่แยกต่างหากได้ น่าเสียดายที่มันสามารถรองรับคนได้มากที่สุดสิบคนเท่านั้น ไม่งั้นข้าจะให้ทุกคนเข้ามา
ถึงอย่างนั้น มันก็มีอานุภาพมากแล้ว
ใช่ รีบบ่มเพาะ พยายามให้ดีที่สุดเพื่อทะลวงสู่ขอบเขตผู้เยี่ยมยุทธบรรพบุรุษ
เวลาที่นี่เดินช้า ดังนั้นไม่จำเป็นต้องรีบ เราสามารถฝึกฝนวิชาลี้ลับนับไม่ถ้วนที่นี่ และในตอนที่เราออกไป เราจะมีวิถีวิญญาณ ว้าว เราอยู่ยงคงกระพัน
เจ้าเข้าใจผิดอย่างมหันต์ ศัตรูตัวฉกาจของเราคือจักรพรรดิปราด ต่อให้มีคัมภีร์ปีศาจทั้งโลก การเอาชนะจักรพรรดิปราดไม่ใช่งานง่าย
อะไรกัน ไม่มีทาง จักรพรรดิประหลาดแข็งแกร่งขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่แล้ว เขาคือคนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกตอนนี้ ผู้ปกครองที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก เขามีสมบัติทรงอานุภาพหลายชนิดที่เขาครอบครอง เราทำให้ดีที่สุดเพื่อแข็งแกร่งขึ้น ดังนั้นเราจึงมีสิทธิ์สู้กับเขา
เนี่ยหลี่ เราจะแข็งแกร่งขึ้น ข้าเชื่อว่าด้วยพลังของเรา เราจะสามารถเอาชนะเขา ไม่เลว ข้าไม่เชื่อว่าเราจะไม่สามารถเอาชนะจักรพรรดิประหลาดหากเราร่วมมือกัน
ใช่ เราทำได้อย่างแน่นอน เมืองกลอรี่ จวนเจ้าเมือง
เนี่ยหลี่ นี่คือชุดสุดท้าย ตอนนี้ผู้คนทั้งหมดของเมืองกลอรี่ย้ายไปยังนิกายขนนกศักดิ์สิทธิ์แล้ว ข้าได้เตรียมผู้เยี่ยมยุทธที่แข็งแกร่งที่สุดไว้คุ้มครองพวกเขาระหว่างทาง ท่านเจ้าเมืองเย่โมและบรรพบุรุษเย่หยานก็ตามมาอีกด้วย นิกายขนนกศักดิ์สิทธิ์มีทรัพยากรและสมบัติมากมาย ข้าเชื่อว่าความแข็งแกร่งของพวกเขาจะเพิ่มขึ้นในไม่ช้า
เมืองกอรี่เป็นปราการสุดท้ายสำหรับมนุษย์เพื่อต่อกรกับอสูรปีศาจ คนที่รอดชีวิตที่นี่คือคนที่มีปณิธานแข็งแกร่งที่สุด พวกเขาจะเติบโตในดินแดนซากมังกร ตู้ซี่ สองวันมานี้มันลำบากสำหรับเจ้า หลู่เพียวและคนอื่นยังคงกำลังบ่มเพาะ เจ้าควรพยายามทะลวงสู่ขอบเขตบรรพบุรุษการต่อสู้ การบ่มเพาะสองวันข้างในเทียบเท่ากับสองสามร้อยปีข้างนอก
เพื่อประโยชน์ของเมืองกอรี่ นี่เป็นสิ่งที่ข้าควรทำ นอกจากนี้ การฝ่าฟันอุปสรรคต้องการโอกาส ดังนั้นเราไม่สามารถบังคับได้ เนี่ยหลี่ จะต้องระวัง ข้ารู้สึกว่าการกระทำของเราในโลกใบเล็กจะดึงดูดความสนใจบางอย่าง
ไม่ต้องห่วง ข้าเตรียมการไว้แล้ว
ในเมื่อเจ้าเตรียมการไว้แล้ว ข้าก็โล่งใจ มาเลย ไปกันเถอะ
คัมภีร์ปีศาจทั้งโลก
ฮ่าฮ่า ดูหอกมังกรอยู่ยงคงกระพันของข้าสิ ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าหลู่เพียวเป็นอัจฉริยะจริงๆ เชี่ยวชาญหอกมังกรเทวะนี่อย่างรวดเร็ว ไม่มีใครแข็งแกร่งพอที่จะยืนอยู่ตรงหน้าข้า มันน่าละอายที่เนี่ยหลี่ไม่อยู่ที่นี่ หรือเขาประทับใจในความสามารถของข้า
เนี่ยหลี่ คัมภีร์ปีศาจทั้งโลกมหัศจรรย์อย่างแท้จริง ข้าเดาว่ามันจะใช้เวลาไม่นานก่อนที่ทุกคนจะบรรลุขอบเขตบรรพบุรุษการต่อสู้
ใช่ แต่บางทีความแข็งแกร่งของข้าไม่พอใช้พลังของคัมภีร์ปีศาจทั้งโลก เวลาไม่ได้หยุดนิ่งนานเท่าที่ข้าคาดหวังไว้ ด้วยความช่วยเหลือของสร้อยคอนี่ ข้าเกรงว่าเซอหยุนอยู่ห่างจากการกลายเป็นบรรพบุรุษการต่อสู้แค่ก้าวเดียวเท่านั้น
เกราะชั้นในนี่แปลกมาก ข้าไม่สามารถเปิดใช้งานมันด้วยพลังวิญญาณปีศาจของข้า ข้าจะเปิดใช้งานมันยังไง หากเนี่ยหลี่อยู่ที่นี่ ข้าแน่ใจว่าเขาจะรู้
เกราะชั้นในหรอ มันไม่สะดวกตรงนี้ ข้าจะช่วยเจ้าคืนนี้ ข้าอยู่นี่
เนี่ยหลี่
นี่คือเกราะวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ มันต้องถูกทิ้งไว้โดยพลังโบราณ เจ้าจะใช้งานไม่ได้หากเจ้าใช้พลังวิญญาณปีศาจ เจ้าต้องใช้พลังวิญญาณของเจ้าเปิดใช้งานมัน
พลังวิญญาณ ดีล่ะ มันไม่ได้ผลเช่นกัน
มีวิชาเฉพาะเพื่อเปิดใช้งานเกราะวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ เจ้าไม่สามารถเปิดใช้งานมันด้วยพลังองค์ประกอบธรรมดา ให้ข้าแสดงให้ดู
นี่คือวิชาวิญญาณเหรอ
ลองอีกครั้ง
อืม วิชามังกรปีกวายุอัศนี มันเปิดใช้งานเอง
นี่คือเกราะฟินิกซ์ฉิงหลวน เกราะวิญญาณที่อยู่ในหมู่เกราะวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่มีอานุภาพที่สุด มันมีพลังนำคนตายกลับมามีชีวิต และนำฟินิกซ์สู่นิพพาน ว้าว ช่างเป็นวิญญาณที่ทรงอานุภาพ
การโจมตีด้วยวิญญาณแบบนี้ ข้าเกรงว่าแม้แต่ผู้เยี่ยมยุทธบรรพบุรุษคงไม่สามารถทนมันได้ เนี่ยหลี่ ผู้คนของเมืองกลอรี่ย้ายออกไปแล้วหรอ
แน่นอน มันนานมากแล้ว กับพวกเขา ความแข็งแกร่งโดยรวมของนิกายของนกศักดิ์สิทธิ์จะเพิ่มขึ้นตามกาลเวลาอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตาม เพื่อสู้กับนิกายเทพปีศาจและจักรพรรดิปราชญ์ เราต้องการผู้เยี่ยมยุทธที่แข็งแกร่งกว่านี้เข้าร่วมกับเรา
เราจะไปหาผู้เยี่ยมยุทธมากมายได้จากที่ไหน
ในความเป็นจริง มีสถานที่อื่นในโลกใบเล็กที่ซึ่งมีผู้เยี่ยมยุทธมากมาย หากเราพาพวกเขาไปที่ดินแดนซากมังกรและบ่มเพาะพวกเขา เราจะมีอำนาจพอ
เนี่ยหลี่ มีสถานที่อื่นในโลกใบเล็ก เจ้ากำลังพูดถึง ดินแดนใต้พิภพหรอ
ใช่ มันคือดินแดนใต้พิภพ อย่างไรก็ตาม เราต้องรีบ บางทีเขตแดนของโลกใบเล็กกำลังจะปิด เราไม่สามารถพาใครออกไปได้ พี่อยู่หยาน ท่านมากับข้า หนิง เจ้าบ่มเพาะที่นี่ต่อไป มุ่งมั่นบุกทะลวงสู่ขอบเขตบรรพบุรุษผู้เยี่ยมยุทธ
ข้าจะบุกทะลวงให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้
เกิดอะไรขึ้น ทั่วทั้งดินแดนใต้พิภพ ไม่มีกลิ่นอายแม้แต่คนเดียว เกิดอะไรขึ้น ภูตทมิฬที่นี่กระตือรือร้นมาก ไปเมืองเปลวเพลิงทมิฬกันเถอะ ทำไมไม่มีคนอยู่ในเมืองเปลวเพลิงทมิฬ ที่อยู่ของสามตระกูลใหญ่ก็ว่างเปล่าเช่นกัน มีอะไรบางอย่างผิดปกติกับดินแดนใต้พิภพ ในชีวิตก่อน ในตอนที่เมืองกอลี่ถูกทำลายโดยอสูร อาจารย์ของข้าไม่ได้ดำเนินการใดๆเลย อาจมีบางอย่างเกิดขึ้นกับอาจารย์ ไปกันเถอะ ไปดินแดนแห่งความตายเก้าชั้น ทั้งสิบห้าเมืองในดินแดนใต้พิภพว่างเปล่า ไม่เห็นแม้แต่คนเดียว ท่านอาจารย์ ดินแดนแห่งความตายเก้าชั้น ชั้นที่แปด
น้อย บุคคลนี้กำลังใช้หอคอยภายในสีดำให้เป็นประโยชน์ เพื่อปกป้องสามชั้นสุดท้ายของดินแดนแห่งความตายเก้าชั้น นั่นน่าสนใจจริงๆ เจ้ามนุษย์
บุตรชายของตระกูลเย่ เย่หาน
เฮ้ย มีประโยชน์อะไรที่จะดื้อรั้น แม้ว่าข้าไม่รู้ว่าเจ้าได้สมบัติดังกล่าวมาจากที่ไหน แต่ภายใต้การโจมตีที่ไม่หยุดหย่อนของเผ่าปีศาจของเรา ในไม่ช้าก็เร็ว ดินแดนใต้พิภพจะถูกทำลาย แล้วชะตากรรมของเจ้าจะน่าอนาถยิ่งกว่านั้นอีก แล้วไง จูหลง ผู้เยี่ยมยุทธของดินแดนใต้พิภพจะไม่มีวันล่าถอย ทำไมข้าถึงควร ตลอดทั้งปีที่เราได้ต่อสู้ หากเจ้ายอมแพ้และดินแดนใต้พิภพยอมจำนน ข้าจะให้เจ้ามีชีวิตอยู่ แม้ว่าเผ่าปีศาจและเผ่ามนุษย์มีความแค้นฝังลึก ตราบใดที่มนุษย์เต็มใจยอมจำนนให้กับข้า ข้าจะยอมรับเขา ข้าเลื่อมใสในความสามารถของเจ้าเสมอ และเจ้ามีสิทธิ์กลายเป็นมือขวาของข้า เจ้าว่าอะไรนะ เพื่อรับใช้ท่านผู้ยิ่งใหญ่จูหลง มันเป็นโชคดีของเย่หานในสามชั่วชีวิตของเขา ไอสารเลว เจ้ากำลังจะตาย ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าหมายถึงอะไร นี่คือที่ซึ่งความแข็งแกร่งมีอำนาจและความอ่อนแอถูกกลืนกิน เจ้าคุมดินแดนใต้พิภพ เจ้าสามารถช่วยชีวิตข้าได้ ตอนนั้น ข้าถูกไล่ล่าโดยเนี่ยหลี่ ข้าถูกไล่ล่าโดยเนี่ยหลี่และกระโจนเข้าไปในเหวของดินแดนแห่งความตายเก้าชั้น แต่เจ้าเลือกที่จะยืนดู แม้ว่าโชคชะตาไม่ยุติธรรมสำหรับข้า ข้าไม่ตาย อย่างไรก็ตาม ข้าตกลงไปในเหว ข้าได้ชิ้นส่วนของเทพแห่งจิตวิญญาณบรรพโกลาหลมาแทน เพราะว่าข้าเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์ ผู้เฒ่าคนนั้นเต็มใจให้ข้าสืบทอดชิ้นส่วนเทพ และข้าได้รับพลังของเทพเจ้าสูงสุด ลุกขึ้น ไอสารเลว ไอสารเลวเนรคุณ โอ้ ข้าจำเจ้าได้ หลัวเจียนแห่งตระกูลตราประทับหยก เจ้าช่วยเนี่ยหลี่ ทันทีที่กระดองเต่านี่ถูกทำลาย ทุกคนในตระกูลตราประทับหยกจะตาย ตายก็ตาย ทำไมตระกูลตราประทับหยกของเราต้องกลัว โอ้ โอ้ เจ้าดื้อรั้นเกินไป ถ้าอย่างนั้น ในเมื่อเจ้ากระตือรือร้นที่จะตาย ข้าจะเติมเต็มความปรารถนาของเจ้าให้ อะไรกัน เปลวไฟทมิฬในมังกรน้ำแข็ง กฎแห่งขุมนรกและลาวา เจ้ากลืนกินเทพแห่งจิตวิญญาณขุมนรกและเทพแห่งจิตวิญญาณลาวาหรอ ฮ่าฮ่า เจ้าเดาถูก ด้วยพลังของกฎเก่าแก่นั่น เทพแห่งจิตวิญญาณบรรพโกลาหล ดินแดนขุมนรกของเผ่ามนุษย์และดินแดนลาวาจะไม่สามารถหยุดข้าได้ ตอนนี้ข้าทำลายดินแดนย่อยที่เหลืออยู่แล้ว ตราบใดที่ข้าทำลายอาณาจักรใต้พิภพ ข้าจะเป็นผู้ปกครองที่มีอำนาจที่สุดแห่งโลกใบเล็ก ควบคุมพลังของทุกกฎเกณฑ์ ในตอนนั้น ด้วยพลังธรรมชาติอันพิเศษของโลกใบเล็ก มันจะเพียงพอที่จะกลับคืนสู่นิกายเทพปีศาจ ข้าจะสามารถเข้าถึงตำแหน่งที่สูงและกลายเป็นผู้ดูแลนิกาย ข้าจะมีอำนาจสูงสุด ที่เป็นเรื่องที่ลำบาก ข้าไม่คาดว่าจูหลงกลืนกินกฎของเทพแห่งจิตวิญญาณมากมาย ทั้งหมดเนื่องมาจากเย่หาน ถ้าเขาไม่ได้ทรยศเผ่าพันธุ์มนุษย์ จูหลงจะไม่มีวันได้คว้ากฎแห่งเทพแห่งจิตวิญญาณบรรพโกลาหล ไม่งั้น ด้วยพลังของจูหลง เขาจะตีฝ่าที่พำนักของตระกูลหูหยางได้ยังไง ดินแดนย่อยเหล่านั้นน่าจะถูกเขาตีฝ่าอย่างง่ายดาย น้อย
รีบเพิ่มพลังเข้าไปในหอคอยภายในสีดำ
หากเนี่ยหลี่ไม่บอกข้าเกี่ยวกับที่มาของหอคอยภายในสีดำ ข้าคงไม่สามารถควบคุมมัน ข้าเกรงว่าดินแดนใต้พิภพคงตามรอยดินแดนย่อยไปแล้ว แต่หากเราปล่อยให้จูหลงโจมตีแบบนี้ ข้าเกรงว่าค่ายกลเปลวไฟทมิฬจะอยู่ได้ไม่นาน กระดองเต่านี้ยากที่จะทำลายจริงๆ ข้าอยากเห็นว่าเจ้าจะทนได้นานแค่ไหน น้อย
พวกโง่ มีประโยชน์อะไรที่จะดิ้นรนแบบนี้ วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ